สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศพื้น ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณทะเลอ่าวไทยภาคใต้และบริเวณของทะเลอันดามันค่ะ ประกอบกับมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ต่อไปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวรีค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะตรวจพบเมฆมากค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์ชุมพรค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางในบริเวณของอำเภอเกาะสมุยค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีและบริเวณของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ภาพเรดาร์สถิงพระค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งโลกตอนหลังนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางในบริเวณของจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาและในบริเวณของทะเลอ่าวไทยค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ 33.6 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ที่ 2.5 องศาเซลเซียสค่ะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รายงานฝนสถานี24ชั่วโมงค่ะวัดตั้งแต่7โมงเช้าและว่าจนถึง7โมงเช้าของวันนี้ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะและมีฝนหนักบางแห่งโดยปริมาณฝนสูงสุดที่วัดได้นะคะ 73.0 มิลลิเมตรค่ะที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะและมีฝนหนักบางแห่งค่ะไปดูรายจังหวัดกันนะคะเพชรบุรีค่ะประจวบ ชุมพรค่ะจะมีฝนมากกว่า60%ของพื้นที่ค่ะแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะคะจะมีฝนอยู่ที่60%ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 28-33 องศาเซลเซียสค่ะขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักลมกระโชกแรงและฝนที่ตกสะสมค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะจะเจอคลื่นลมตะวันออกค่ะที่มีความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณทะเลนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรค่ะขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศ7วันข้างหน้าค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะ วันนี้จนถึงพรุ่งนี้ค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะ และตั้งแต่วันที่2พฤศจิกายนจนถึงวันที่6พฤศจิกายนค่ะจะลดลงเหลือร้อยละ30ถึง70ของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงพรุ่งนี้ค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่ค่ะแต่ตั้งแต่วันที่2พฤศจิกายนจนถึงวันที่6พฤศจิกายนค่ะจะลดลงเหลือร้อยละ30ถึง40ของพื้นที่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน